ครับ สวัสดีครับ นี่เจช่างแมวครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ Global House สาขากันทรลักษ์นะครับ มาซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่ ดูช่างพี่ครับ มีห่อ TUF นะครับ ตัดหญ้าสองจังหวะตัดหญ้าที่สวนทุเรียนซะหน่อย มาดูวิธีประกอบนะครับ ประกอบก้าน น็อตหกเหลี่ยม ประมาณสองหน เพื่อลูกค้าซื้อไปประกอบเอง หกเหลี่ยมเบอร์หยังพี่ จักมิล 4 ป่ะ
4
หกเหลี่ยม 4 มิลนะครับ มีแถมในห่อ
มีครับ
เพื่อลือจะได้ประกอบถึกนะ แล้วก็เห็นเนี่ยซื้อไปมักมีปัญหาอะไรกัน มักมีปัญหาเร่งแล้วชอบดับนะครับ การตัดเสร็จแล้ว กันหญ้ากระเด็น ตัวนี้ก็มีหกเหลี่ยมเหมือนกัน นี่ก็เบอร์ยัง
ส่ำกันครับ
อ๋อ 4 มิลนะครับ หกเหลี่ยม 4 มิล 4 หรือ 6 ตัวนี้กำหนดมันมีมาร์กยังไงพี่ มีมาร์กป่ะ หรือแล้วแต่เฮา
แล้วแต่เฮาฮะ แล้วแต่ใบสั้นใบยาวเฮา
อ๋อ
แล้วก็ขยับเข้าขยับออกก็ได้
ใบตัด อันนี้เขาเอิ้นใบตัดหยังเนี่ย
ใบตัดยาวครับ
ตัดยาว ก็แหวนรอง ใช้ตัวนี้ล็อกก่อน แล้วก็ล็อกหกเหลี่ยมนะครับ2 มิลมา
ครับ
เหลี่ยมล็อก กบแหวน กันดิ้นนะ เบอร์เดียวกันเลย เบอร์ใหญ่นะ อันนี้หมุนยังไง
หมุนคนละ
หมุนซ้าย
ซ้ายครับถ้าหมุนซ้าย
เข้าซ้ายนะครับออกขวานะครับ
ออกขวา
นี่เข้าซ้ายออกขวา เกลียวสลับด้านนะครับ เริ่มใหม่ พัดเสร็จแล้วนะครับ4 มิล
โต๊ะข้าวสาขากันทรลักษ์สวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานแผนกเครื่องครัวติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ภายในลานนี้ด้วยค่ะ ขอเชิญพนักงานแผนกเครื่องครัวติดต่อที่ประชาสัมพันธ์ภายในลานนี้ด้วยค่ะ
คันเร่งมือแขนจับ นี่เบิร์นจากมิลนี่
สอง
2 มิลนะหกเหลี่ยม แขนจับคันเร่ง สวมเข้าไปนะครับคลายแล้วก็สวมซ้ายขวา สายคันเร่งไว้ฝั่งขวา
ซ้ายก็ได้ครับอยู่ที่ถนัด
แล้วแต่เจ้าของ อยู่ที่คนถนัด
แต่ว่าก็ต้องแกะตัวนี้หมุนออก แกะหมุนออกไหม
สลับได้ข้างก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ ซ้ายขวาได้หมด
แกะตัวนี้หมุนอีกข้างนะ
ครับ ดันให้สุดแล้วก็ล็อกนะครับ ไปทางนี้ อยู่ฝั่งนี้จะได้อยู่ฝั่งขวา จากเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง เราให้ละเอียดเลยนะครับเผื่อใครซื้อไปจะได้ประกอบเป็น เผื่อแกะซ่อมเลยแหละ <laughs> เยอะเลยนะครับหลายรุ่นหลายยี่ห้อ ราคาก็นี่นะครับ เครื่อง2 จังหวะต้องผสม2ทีนะรุ่นนี้ 1,790 บาทนะครับ กระสวมปลอกหัวเทียนนะครับ สวมให้ดีฮะกันน้ำ สอดสายคันเร่ง ต้องหมุนอ๋อหมุนเกลียวเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ต้อง
มันจะมีด้านเดียวที่ใส่สายคันเร่งอีกด้านหนึ่งมันก็บ่ถึง
อ๋อครับ มันมีรูอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็กด ดู อันนี้สายสวิตช์
ครับ
ปิดเปิดนะครับใช่ไหม
ครับ
stop start นะครับ ช็อตลงกาวกับเปิดนั่นเอง แดงขาวแดงต่อแดงเอ้ย
แดงต่อแดง
แดงดำแดงดำ แดงต่อแดงดำต่อดำ ตามสีนะครับเป็นแจ็คอยู่แล้วตัวผู้ตัวเมีย ตัวนี้มีของตัวนี้กล่องอากาศนะครับ ปิดฝาครอบ โอเค สายสะพายค่อยใส่นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วตอนนี้รอ เติมน้ำมัน เทสเครื่อง เปิดฝาน้ำมันนะครับ น้ำมันก็ไอ้เบนซิน91เนาะ
91 95
91 95แล้วก็ผสม2ทีนะครับอันนี้ลองอาจจะไม่ได้ผสม
เบนซิน อันนี้ลอง
ใช้จริงต้องผสมนะ2จังหวะ ช่างแมวก็ซื้อ2จังหวะเพราะเบานะครับเน้นความเบา4จังหวะเครื่องมันจะใหญ่ ตอนนี้จะมีปั๊มนะพี่
แยกน้ำมัน
แจ็คน้ำมันขึ้นนะครับอยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้ใช้มือปั๊มให้น้ำมันให้เต็มกัน ข้อดีก็คืออยู่ด้านล่างนะครับน้ำมันจะไม่ท่วม แล้วก็เปิดไอ้นี่เปิดขึ้นเปิดลงพี่เปิด
เปิดลงครับปิดขึ้น
เปิดลงนะครับปิดขึ้นนะครับตอนนี้ ตัวนี้ไอ้นี่เปิดไอ้เปิดโช้คลงใช่ไหม ไม่ต้องปรับจูนเลยนะพี่
ไม่ต้องครับ
นี่กดลงตลอดเลยพี่ เวลาใช้ปิดไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะ เวลาสตาร์ทแรกก็คือเอาลงนี่นะ
ครับ
ถ้าขึ้นนี่คือปิดอากาศอ่ะ
ใช่ครับ เอาขึ้นนี่คือปิดครับ
อ้าวขึ้นปิดนะครับ
ครับ
เอาลงเปิดนะครับ
ครับ
โอเค น่าจะโอเคแล้วมั้ง
ครับ
โอเคครับก็ลองดูนะครับเผื่อใครสนใจก็ลองมาดูที่ ถ้าไกลก็อยู่ที่สาขากันทรลักษ์นะครับ Global House ใครสนใจก็ลองดูนะครับช่างแมวก็ซื้อไปตัด หญ้าสวนทุเรียนนะครับยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมว ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน